ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผม Shift and Drift วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถกระบะระดับตำนานที่ถูกพัฒนาใหม่ล่าสุดให้ล้ำสมัยและหรูหรากว่าเดิม นั่นคือ Toyota Hilux Travo 2026 รถกระบะที่ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและทนทาน แต่ยังถูกออกแบบให้รองรับวิถีชีวิตสมัยใหม่ที่ผสมผสานความพรีเมียม เทคโนโลยีและความสะดวกสบายในทุกมิติถือเป็นอีกหนึ่งผลงานที่สะท้อนภาพลักษณ์ใหม่ของโตโยต้าที่ต้องการยกระดับรถกระบะจากเครื่องจักรทำงานหนักไปสู่รถยนต์ที่หรูหราและครบเครื่องทั้งการใช้งานและการใช้ชีวิต Toyota Hilux Travo 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ภายนอกที่ปรับโฉมใหม่ทั้งหมด โดดเด่นด้วยการออกแบบที่เน้นเส้นสายแข็งแกร่ง กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ใช้ดีไซน์แบบ 3 มิติพร้อมไฟหน้าเลดที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเสริมความดุดันและทันสมัยในเวลาเดียวกัน สีแดงมันเงาที่สะท้อนประกายไฟภายใต้แสงไฟหรูหราทำให้ Hilux Travo ดูโดดเด่นและมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ด้านข้างของรถถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัยขึ้น พร้อมซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่บ่งบอกถึงความแข็งแรงและพร้อมลุยทุกเส้นทาง ล้ออัลลอยใหม่ถูกออกแบบมาให้สมดุลทั้งด้านความสวยงามและประสิทธิภาพในการใช้งาน ด้านหลังของ Hilux Travo 2026 ก็ดูไม่ธรรมดามาพร้อมไฟท้ายเลดที่มีดีไซน์เฉียบคมฝากระบะท้ายขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ Hilux Travo ที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ความพรีเมียม ระบบกันชนและดีไซน์ด้านท้ายถูกยกระดับให้ดูสปอร์ตและทันสมัยมากกว่าเดิม เพิ่มความมั่นใจในการใช้งานทั้งในเมืองและต่างจังหวัด เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร จะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่โตโยต้าต้องการให้ Hilux Travo 2026 เป็นมากกว่ารถกระบะใช้งานธรรมดา แต่เป็นเหมือนห้องนั่งเล่นสุดหรูเคลื่อนที่ คอนโซลกลางถูกออกแบบใหม่ให้มีจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับทั้งระบบสั่งงานด้วยเสียง การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน และระบบนำทางที่แม่นยำมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่แสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างครบถ้วน เบาะหนังแท้ถูกออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์เพื่อให้ความสบายในทุกการเดินทาง พร้อมระบบระบายอากาศและปรับไฟฟ้า เพิ่มความรู้สึกหรูหราไม่ต่างจากรถ SUV ระดับสูง บรรยากาศภายในถูกแต่งด้วยไฟ ambient light ที่สามารถเปลี่ยนสีได้ตามความต้องการ เพิ่มมิติให้ห้องโดยสารดูทันสมัยและน่าหลงใหลมากขึ้น ระบบเสียงคุณภาพสูงที่ออกแบบมาโดยผู้เชี่ยวชาญด้านอะคูสติกทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความเพลิดเพลิน ส่วนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันก็ถูกออกแบบให้จับถนัดมือและควบคุมได้ง่าย ในด้านสมรรถนะ Toyota Hilux Travo 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ให้กำลังมากขึ้นแต่ประหยัดน้ำมันกว่าเดิม คาดว่าจะมีทั้งรุ่นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบและรุ่นไฮบริดที่ตอบโจทย์การใช้งานยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานเชิงพาณิชย์หรือนำมาใช้เป็นรถครอบครัว ระบบเกียร์อัตโนมัติที่ปรับแต่งใหม่ให้ตอบสนองได้รวดเร็ว และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่พร้อมลุยทุกเส้นทางระบบช่วงล่างก็ได้รับการปรับปรุงให้ซับแรงกระแทกได้ดีกว่าเดิม ทำให้การขับขี่ทั้งบนถนนเรียบและถนนขรุขระเป็นไปอย่างมั่นใจและนุ่มนวล ด้านความปลอดภัย Hilux Travo 2026 ถูกติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมพวงมาลัย รวมถึงกล้อง 360 องศาที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มองเห็นรอบคันได้อย่างชัดเจน ทำให้มั่นใจได้ว่าทุกการเดินทางปลอดภัยทั้งผู้ขับและผู้โดยสาร สำหรับเรื่องราคา Toyota Hilux Travo 2026 คาดว่าจะเปิดตัวในตลาดประเทศไทยด้วยช่วงราคาเริ่มต้นประมาณ 950,000 บาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจแตะ 1,450,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นเครื่องยนต์และออปชันที่เลือก ถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ไม่ว่าจะเป็นงานออกแบบหรูหราเทคโนโลยีทันสมัยสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมและความปลอดภัยระดับสูง Toyota Hilux Travo 2026 จึงไม่ใช่เพียงรถกระบะธรรมดาที่ใช้บรรทุกของหรือทำงานหนัก แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาและความก้าวหน้าของโตโยต้าที่เข้าใจความต้องการของผู้บริโภคยุคใหม่ ที่ต้องการรถที่ตอบโจทย์ได้ทุกด้านทั้งการใช้งานจริง ความสะดวกสบาย ความหรูหรา และความปลอดภัยในทุกการเดินทาง ถือว่าเป็นการยกระดับมาตรฐานใหม่ให้กับตลาดรถกระบะในประเทศไทย และแน่นอนว่า Hilux Travo รุ่นใหม่นี้จะกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ได้รับความนิยมสูงสุดอย่างไม่ต้องสงสัย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ต้องการรถสำหรับทำงาน รถสำหรับเดินทางท่องเที่ยว หรือรถสำหรับครอบครัว Toyota Hilux Travo 2026 ก็ตอบโจทย์ได้ครบทุกความต้องการ เป็นรถที่รวมเอาความแข็งแกร่งความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัยเข้าไว้ในคันเดียว และนี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้ Hilux Travo 2026 กลายเป็นรถกระบะที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้